วันนี้นะคะมาอัปเดตลูกของต้นเผือกค่ะ โตแล้วนะคะ นี่คือ แม่เผือกค่ะ แม่เผือกที่เราไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ ตอนนี้เขาให้ลูกเรามาค่ะ มาอัปเดตอีกรอบนะคะ นี่คือลูกของต้นเผือก ลูกของต้นเผือกนะคะ ตอนนี้เราก็ มีการ เร่ง ลูกของลูกเผือกนะคะ ซึ่งเป็นหลานของเผือกค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ตอนนี้ก็มียอดใหม่แล้วนะ ช่วงนี้ที่บ้านของเรานะคะ เราก็เร่งยอดใหม่ กวักมรกต แต่ละกระถางเพื่อที่จะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ อย่างก้านนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการ เร่งยอดใหม่นะคะ ด้วยการเฉือนโคนต้น เมื่อเช้าเราเช็คแล้วนะคะ มียอดใหม่โผล่มาแล้วค่ะทุกคน ส่วนยอดนี้นะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดปลูก กวักมรกตนะคะ ต้นเล็ก ใบเล็กนะคะ ใบอ่อน ใบไม่แข็งแรง วิธีการดูแลง่ายๆ ก็ด้วยการใช้ดินแกบขี้ไก่ โรยบริเวณหน้าดินนะคะ ก็จะช่วยทำให้กวักมรกตโตเร็วค่ะ มาดูยอดนี้นะคะ ไม่ถึงเดือนนะคะ ทุกคนดู โตเร็วมาก ใบใหญ่ ด่างสวยด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าทุกคนเห็นกิกกี้ เร่งยอดใหม่ด้วยการเฉือนโคนต้นใช่ไหมคะ เราก็ลุ้นยอดใหม่ยอดนี้แหละ ตอนนี้เขาเริ่มมีใบแล้วนะ ส่วนยอดนี้เราเพิ่งเฉือนได้ประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ ตอนนี้ก็แทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ ซึ่งเป็นลูกของต้นนี้ค่ะ ส่วนยอดนี้นะคะ เป็นยอดที่เราใช้วิธีการเฉือนยอดนี้ เราเฉือนยอดนี้ เราได้ยอดใหม่คือยอดนี้นะคะ ตอนนี้มีใบแล้วค่ะ เราพร้อมที่จะ ตัดสด ก้านนี้นะคะ ก้านนี้ใครรับ 199กรณีที่เพื่อนๆตัดออกมานะคะ ตัดก้านออกมาเพื่อที่จะเอาไปชำนะคะ อย่าเพิ่งชำทันทีนะคะทุกคน ให้ บริเวณที่เป็นรอยที่เราเฉือนเนี่ยนะคะ ให้ยางแห้งก่อนนะคะ ประมาณ1วันนะคะ ค่อยเอาไปชำ และหลัก การหรือวิธีการชำง่ายๆก็คือ ดินที่เราชำเนี่ยจะต้องไม่เป็นดินที่แฉะนะคะ เราเสียบลงไปเนี่ยดินจะต้องไม่แฉะ ถ้าเกิดดินแฉะก็อาจจะทำให้ ก้านของเราเน่าได้ หรือถ้าเราเสียบลงไปแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งรดน้ำทันทีค่ะ รอระยะเวลาอีกสัก1คืน1วันก่อนนะคะ เราค่อยรดน้ำตามค่ะ ดังนั้น ก็เป็นอีกเทคนิคนะคะ ที่เรามีประสบการณ์ในการ ทดลองหลายๆวิธีนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ ชำแล้วไม่เน่าค่ะ ใครรับก้านนี้นะ ก้านนี้จะมีรอยเดิมอยู่นะคะ เพราะว่ารอยนี้เกิดจากการเฉือนเพื่อเร่งยอดนี้นะคะ 199 ใครรับก้านนี้ รวมส่งนะคะ ส่วนก้านนี้นะคะ ก็เป็นอีกก้าน ก้านนี้นะคะ 150 บาท ก้านนี้ 199 ค่ะ รวมส่งนะคะ ส่วนก้านนี้นะคะ เป็นยอดใหม่นะคะ ที่เกิดจากการเฉือนก้านนี้ ก้านนี้ใครรับนะคะ 160 บาทค่ะ 160 บาท นี่คือก้านแม่ ส่วนก้านลูกคือก้านนี้นะคะ ด่างสวยมากๆเลยก้านนี้ อันนี้ก้านแม่ อันนี้ก้านลูก ใครรับก้านนี้นะคะ 160 บาทค่ะ ส่วนก้านนี้รอก่อนนะคะ เพราะว่าลูกเขายังเล็กอยู่ค่ะ สำหรับใครที่สนใจฟอร์มกอนะคะ ถ้ากอไซส์แบบ โตนะคะ ประมาณนี้ กระถางนี้แบ่งปันในราคา 590 บาทนะคะ โขดใหญ่หัวใหญ่มากค่ะ 590 บาทนะคะ รวมส่งค่ะ ส่วนด่างจักรพรรดิกระถางนี้นะคะ100 บาท กระถางนี้159นะคะ โขดใหญ่หัวใหญ่แล้วนะ เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ159รวมส่ง ก้านนี้150 บาทค่ะ รวมส่ง ก้านนี้นะคะ150 บาทรวมส่งค่ะ กระถางนี้นะคะ150 บาทค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตกวักมรกตที่เพื่อนๆถามหาแล้วก็สนใจอยากจะเอาไปปลูกนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ ในกระถางนี้ก็น่าจะเป็นการขายก้านนะคะ ก้านตัดสด แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ อยากได้ ลักษณะเป็นฟอร์มที่มีโขดหัวใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้มียอดใหม่แล้วนะ กระถางนี้นะคะ เราแบ่งปันในราคา เท่าไหร่ดีวันนี้ พิเศษวันนี้นะคะ599นะคะ กระถางนี้599วันนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิกกี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ